MAYA TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
มา
Pop Mart
ครับผม
ใหม่สาขาใหม่แล้ว
ราคาไปที่ไอคอน
เป็นไงคะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ก็รู้สึกว่าเป็น Pop Mart ที่ยิ่งใหญ่มากใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อืม จ้ะ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าได้มาทำงานที่แบบตัวเองรู้สึกไม่มาทำงานอ่ะ
อืม
เออ
ได้มาดูในแบบที่
เออ
เฮ้ยคอลเลกชันไหนที่เรายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็มารู้สึกว่า
เออ
ไม่รู้สึกไม่เหมือนมาทำงาน
เราเป็นนักสะสม
เออ
art toy เหมือนกัน
จริงผมชอบฮิโรโนะใช่แล้วก็แฟนๆก็แบบซื้อมาให้เยอะมาก
อ่า
อ่า
แล้วก็วันนี้เรามาได้มาดูเองแล้วก็
เออ
เหมือนแบบผมมีทั้งผ้าห่มทั้งหมวกทั้งเสื้อกันหนาวทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรา
อ่า
ใช่
เป็นแฟนคลับแบบตัวยงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่จริงๆก็เลยมาเลย เพราะว่าแบบว่าเราเป็นแฟนคลับ Pop Mart อยู่แล้วด้วย
แต่ข้างในได้ข่าวว่ายิ่งใหญ่มีคาเฟ่ด้วยเออ
เออ ใช่มีสองชั้นด้วย
หอมมากเลยคาเฟ่
โอ้ย
อืม
จริงๆก็ต้องลองมาเพราะว่าแบบว่าเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเนี่ยขนมก็ทำเป็นแบบว่าลายแบบเหมือน figure อ่ะ
อ่า
แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นแบบที่ครอบแบบ
ตัว character
feel เป็นแบบลาบูบูบ้างเป็นมอลลี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เมื่อกี้ได้ลองหรือยังคะได้ลองชิมลองอะไรไปยัง
กินไปแก้วหนึ่งครับผมก่อนที่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่า
อ่า
Plum Pop
เออ
เพิ่งคล้องกับคำว่า Pop Mart อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าน้ำแข็งแช่ที่เป็นแบบบ๊วย
เออ
เด็ก
แล้วก็เป็นโซดาอะไรเงี้ยอร่อย
เออ
เออแล้ว
อ่ะ
แต่ข่าวว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยที่มาถ่ายรูปเช็คอินกันอะไรเงี้ย
ผมกลัวจะหมดหรือเปล่าคอลเลกชันหลายๆคนหาอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าที่นี่มีครบทุกอย่างต้องรีบมา
อ่า
อ่ะ
อ่ะพี่เจฟชวนเชิญเลยครับ
ฝากเชิญชวนเลย
ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมก็ถ้าใคร ผมเชื่อว่าหลายๆคนแหละชอบอยู่แล้วครับผมกับ art toy ต่างๆนะครับผมก็ที่นี่เชื่อว่ามีหลายๆคอลเลกชันที่ทุกคนตามหาอยู่แน่นอนแล้วก็มาแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับผมเป็น 2 ชั้นที่เต็มอิ่มไปด้วย pop art แล้วก็งาน art นะครับผมต่างๆนะครับผมก็ไงฝากมาดูกันนะครับผม
อ่า
เจ๋งมากครับ
อ่ะศิลปินส่งออกอีกคนนึงค่ะตอนนี้
ช่วงนี้เป็นช่วง world tour ของเจฟ
เออ World Tour คุณเจฟ
ก็คือไม่ได้เจอพี่ๆนานมากอ่ะ
ใช่
เออ
ผมจะลืมหน้าพี่ๆไปเลยเนี่ย
ไม่พี่ไม่ลืมหนูนะ
5 ปีได้เนอะที่ไม่ได้มาสัมภาษณ์กันเลยเนาะ
ประมาณ 5 ปีได้ <laughs>
น่าเปลี่ยน
ก็แบบทัวร์เสร็จไปที่ลาตินอเมริกาก็ 5 เมือง โอ้ก็ทัวร์กันยาวแล้วก็เดี๋ยวจะมีทัวร์เอเชียทัวร์ต่อ
เออ เออ
อ่าฮะ
ซึ่งในเดือนนี้เดี๋ยวกลางๆเดือนเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นแล้ว
อ่า
แล้วก็มีทั้ง
อืม
Summer Sonic ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นโซโล่คอนเสิร์ตของตัวเองที่ญี่ปุ่น
อ่าเอา
ใช่
อย่าง
แสดง
อย่าง feedback ที่ลาตินนี่
เป็นยังไงพี่เจฟ
มันยังไงบ้าง
โอ้โหคนแบบ crazy มากคือแบบทุกคนมาด้วย energy แบบเหมือนร้องดังกว่าผมเนี่ยบนเวทีอ่ะ
เออ
หรอ
อย่างแบบเพลง Ride or Die นี่คือแบบ
เออ
ตอนแรกผมเอาหัวไมค์กันไป แล้วร้องไปเพลงแค่เพลงแรกเพลงเดียว ผมรู้สึกว่าหัวไมค์เนี้ยไม่อยู่อะต้องเปลี่ยนหัวไมค์เพราะว่าเสียงเขาร้องกันดัง
เออ ดัง
คือดังกว่าเสียงเราร้องอย่างเงี้ยเหรอ
มาก ใช่ดังกว่าเสียงเราร้อง
แล้วเราเลือกเพลงไปนี่คือเป็นเพลงภาษาอังกฤษเลยหรือว่ามีเพลงไทยพี่เจฟ
เพลงเราหมดเลยครับเพลงเราทั้งหมดเลยที่เอาไปเล่นเหมือนที่คอนใหญ่เนี่ยแหละแล้วย่อขนาดไป
เออ เออ
แล้วก็ไปที่เขาก็คือทุกคนร้องเพลงกันแบบเสียงดังมาก
แล้วเขามีทำ
ภาษาไทยเป็นยังไง
ภาษาไทย
ภาษาไทยได้ไหม
ชัดเลยเหรอ
ทุกคนตามไปดูแบบภาษาไทยชัดเลยอะไรเงี้ย
โอ
หรอ้
ใช่
ขนลุกเลยดิ
อืม
ขนลุกมากเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินแบบคนแบบต่างชาติ
เออ
ที่เขาแบบบางทีเราอยู่แบบไกลๆอะไรเงี้ยที่
อืม เออ
ร้องภาษาไทยกันแบบชัดเจนเสียงดังกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
ขนาด
เออ ความน่ารักของแต่ละประเทศหรือแต่ละเมืองที่เราไปเจอเป็นยังไงพี่เจฟ
โอ้แต่ละเมืองก็น่ารักครับผมเราไปทั้งแบบจริงๆในละแวกนั้นก็จะมีอาร์เจนตินาด้วย
อ่า
หรือว่ามีแบบ โคลัมเบียอย่างเงี้ยเขาก็บินมาดูในเมืองที่ใกล้เขาอย่างเงี้ย
ใกล้ๆเขา
ทุกคนก็จะมี
เออ
energy แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวในเมืองเขาก็คนค่อนข้าง respect อะแต่ว่าบางทีเขาเจอเราตามถนนเงี้ยเขาก็ไม่
อืม
เขาเกรงใจ
ได้แบบว่าเออเขาก็จะแบบ
อ๋อ
ทิ้งระยะอะไรเงี้ยก็น่ารักกันดีครับ
เออ
จบภาคพื้นอเมริกาแล้วมาต่อภาคพื้นเอเชียต่อเลยเหรอ
ก็ต่อกันเลยครับผมก็มาเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อน
อืม อ่า
แล้วเราก็ยาวๆไปเลย
อย่างโชว์แต่โชว์ของจังหวัดโชว์ที่โน่นกับที่อเมริกากับที่ญี่ปุ่นเราจะเปลี่ยนไหมจากเอเชียเนี่ย
กี่ประเทศคะในเอเชีย
จริงๆมีเปลี่ยนในบางเพลงที่เหมาะกับแต่ละที่ที่ไปมากกว่า แล้วก็มีบางเมืองที่เรายังไม่ประกาศด้วย
อ่า secret หรอมีเมือง secret
อ่า ใช่มีเป็นเมืองจุ่ม secret
วายก็คือกรุงเทพมหานค
ใช่ นั่นไง encore ทุย
ร
ตื่นเต้นจังเลย
ทำไมต้องปิดเป็นความลับเพราะอะไรพี่
ครับผม
เออ
เจฟมันเซอร์ไพรส์
เพราะว่าเขายังคุยกันไม่จบ
อ๋อดิวไม่จบ
<laughs> อ่าใช่แต่ว่ากำลังจะเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
อ๋อพูดให้ดูดีพูดให้ดูดี
อ่า
เตรียมแล้วเอ อ
อย่างนี้มันช่วงนี้มันก็ต้องเหมือนแบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองมากเลยเนาะ
ใช
เพราะมัน่ใช้เสียงยาวๆติดต่อกัน
เออ
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบว่า save ตัวเอง save เสียงแล้วก็ save สุขภาพร่างกายด้วยแต่จริงๆไปตอนลาตินอเมริกานี่มีช่วงหนึ่งเจ็บคอนะ
อืม เออ อ๋อ
เออแต่ว่าก็จริงๆก็
เขาร้องดังเหรอเงี้ย
เออจริงๆก็รอดมาได้
เออเออ
เพราะเขาช่วยร้อง
เพราะว่าคามิโลซาน
<laughs> คือพ่นคอตลอด
อ๋อโอ๊ย
<laughs> ใช่พ่นคอพ่นคอพ่น
เลยเหรอ
ดึงเข้า
คอใช่
อาหารการกินก็คือของทอของเผ็ดไม่กินเลย
อืม อ่า
กินแต่ว่ากินน้อยและ
อ่า
อ่า
ที่สำคัญคืออย่ากินก่อนนอน
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวกรดไหลย้อนอะไรอีก
ใช่ ใช่
เออ
อย่างนี้เดี๋ยวพอปิดทั้ง World Tour ทั้ง Asia Tour แล้วจะมีโอกาสได้พักไหมหรือว่าเราต่อคิวงานต่อเลย
อืม
ผมไม่มีเลยครับเพราะว่า ผมจำได้ว่ามันจะมีโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงอ่ะเชื่อก็เริ่มถ่ายหลังจากที่จบทัวร์เลย
อืม อ่า
มาถ่ายเลย
แสดงใช่ไหมงานแสดง
ไม่บอก
กับเอาอีกแล้ว
อ่า
secret อีกแล้ว secret อีกแล้ว
ผมชอบทำอะไรที่มันแตกต่างบ้าง
อ่าไม่
เอ๊ะ
ละครเวทีหรือเปล่า
บอกเพราะว่ายังดีลไม่เสร็จหรือเปล่า
รอดูดีกว่าเออเราพูดเยอะ
เออ เอาแสดงว่าเซอร์ไพรส์เหรอ
ชอบพูดเยอะเนี่ยผมอะฮะ
แสดงว่ามันแบบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
หรอ
แล้วจะได้รู้กันในปีนี้ใช่ไหมหรือว่าต้องรอข้ามไปปีหน้าเลย
คิดว่าน่าจะได้รู้เพราะว่ามันน่าจะแบบ
ต้องมีเปิด
ต้องดีลแต่ว่าก็ต้องดีลกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอ
ตัว อ่าปีนี้จะเห็นพี่เจฟกลับมาสายแสดงไหมคะหรือว่า
มีแน่นอนครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้
มีแน่นอน
on ในปีนี้
อ่า
แต่ว่าเริ่มในปีนี้แน่นอนได้เห็นอะไรบางอย่างจากนั้นแน่นอน
เออ
เออ
แล้ว
เออ
เวลาทำงานยาวๆก็คือไม่ได้คิดถึงเวลาพักให้ตัวเองมากหรอคะเจฟหรือว่ายังไง
จริงๆมันก็พอมีเวลาพักนะมันก็ไม่ได้แบบ
อืม
แน่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
อืมอืม
balance แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนอนเนาะเพราะฉะนั้นก็ balance การนอนให้ดี
อ่า
แล้วอย่างเรา
เออ
world tour เราหาโอกาสไปเที่ยวบ้างไหมเจฟ
มีครับก็ไปเที่ยวตลอดเลยไปเที่ยวทุกเมืองเลยที่มีโอกาสไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ยังมีบางเมืองที่แบบมันต้องนอนตื่นเล่นแล้วก็ไปเลยอะไรก็อันนี้ก็เที่ยวไม่ได้
อ่า
ใช่
อ๋อแต่ก็ได้พักถือว่าพักผ่อนไปในตัวเนาะ
ทำอะไรกัน ครับ
สงสารไงสงสารทำงานหนัก
อ๋อ
พักผ่อนด้วย
<laughs> พี่เจฟแบบว่าอย่างนี้ว่าช่วงหลังจากนี้คือเราจะมีแผนอะไรอีกไหมกับการ ที่มันจะแบบเซอร์ไพรส์กว่านี้
ผมว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาเรื่อยๆผมว่าก็เตรียมรอไปเรื่อยๆ
เออ เออ
ใช่แล้วก็แบบ ที่แตกต่างก็มีที่แบบว่างานแสดงก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง
อ่า
ไม่เพราะเหมือนเราทำอะไรสุดมาเยอะแล้วคนก็จะดูว่าเจฟจะมีอะไรมาให้ได้อีกอย่างเงี้ย
อืม จะงัดไม้ไหนมาอีกอะไรเงี้ยอืม
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ต่างไปจากเดิมแหละทุกอย่างที่เรารับก็เพราะว่าอยากให้มันต่างไปจากเดิมเพราะว่า
เออ
แล้วเนื่องจากเวลาเราน้อยเพราะฉะนั้นแต่ละโปรเจกต์ที่เราอยากจะเข้าไปร่วมอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามั่นใจให้มันดีจริงๆแล้วก็บอกว่ามันจะออกมาแบบโอเคอะไร
เออ อ่ะโอเคนะโอเคนะ
แล้วอย่างงานเพลงเนี่ยจะมีทำซิงเกิลใหม่อีกไหมเจฟ
อ่า
มีวันนี้ถ้าวันนี้นะครับผมฟังได้ก็คือเที่ยงคืนลามปามเป็นโบกี้ไลออน
อ่า
feat เจฟซาเตอร์
อ่า
อ่า
หลายคนคาดหวังกับเพลงนี้มากเจฟ
ใช่ ครับผม ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบมาแล้วกัน
ไม่เพราะคนติดใจเราตั้งแต่ไปเป็นคู่กันไงพอมาอันนี้เขาเลย
หน้ากาก ใช
อืม่
อุ้ยมันจะต้องแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หน้ากากโทสะโมหะหลังจากนั้นโบกี้ไลออนก็ลามปามผมไม่หยุดเลย
โมหะ เออเป็น
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลงว่า
ที่มาของเพลงนี้
อ๋อเหรอ
ลามปามนี่แหละใช่
อ๋อนี่คือว่าเพื่อนไกล
ใช่ไม่ใช่เขาเป็นคนแต่งเขาน่าจะด่าผมมากกว่า
หมายความว่าเพลงนี้โบกี้เป็นคนแต่งใช่ไหมเจฟ
ใช่ใช่ใช่โบกี้เป็นคนแต่งหมดเลยครับ
เรามีส่วนมาไหมในการช่วย
ไม่เลยเพราะว่าจริงๆผมอ่ะคือ ถ้าพี่ได้ดูคือโบกี้เป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่แบบ
อ่า
genius มากแล้วว่าตอนที่เราทำรายการด้วยกัน แข่ง The Masked Singer อะไรเงี้ย
ๆอ่า
เราก็จะมีคำที่แบบว่าเราบอกเขาไง
อ่า
ว่าแบบกูเชื่อในตัวมึงกูไปนอนก่อนนะ
อ๋อ
อ่า
เออเออ
ก็อันนี้เพลงนี้ก็ produce แล้วก็แต่งเนื้อไปด้วยตัวของตัวต้นเองเลย
เอ
อ๋อ
ใช่
อ
ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรามั่นใจตัวเพื่อนเราอยู่แล้วก็ปล่อยไปเลย
ใช่แล้ว
มันคือเรื่องของความเชื่อใจ
ทำได้ก็ทำไปเลย
ใช่
เรามีหน้าที่มาร้องอย่างเดียว
ครับผมใช่ใช่
แล้วเราพลาดกันไหมในการร้องขับเคี่ยวกันไหมระหว่าง
โอ้เพลงนี้ดูเดือดมาก
อ่า
ใช่เดี๋ยวก็รอฟัง ทุกคน cover อยู่
อ่าโอเคนะโอ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
เคขอบคุณค่ะ
ครับมีอะไรไหมครับ
เออ อ่ะคอนเสิร์ตอิงคอนเสิร์ตอิง
ไปดูคอนเสิร์ตอิง รู้สึกเราก็เฉลยว่าเราไปในฐานะคนดูจริง
เออ
ไปคนดูจริงๆแล้วก็หลายๆคนก็แบบว่าเอ้ยจะมาหรือไม่มาอะไรเงี้ยมา
เออ เออเออ อืม
ดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
คือก่อนหน้า
แค่นี้แหละ
เซอร์ไพรส์
นี้คนรู้ว่าเราจะขึ้นไปเป็น guest อย่างนี้เหรอ
ครับผมก็มาดูเฉยๆแค่นั้น
อืม
ๆเราเสียใจไหมหลายคนตอนแรกหลายคนว่าเราโกหกว่าจริงๆเราขึ้นแต่เราไม่ได้เป็นคนดู
เออ
<laughs> ผมตลกดี
เออ
ผมว่าแบบว่ามันก็แบบคือการที่ แบบมันจะยังมีอยู่ตรงแค่นี้แหละเขาก็ลุ้นๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เป็นแบบอะไรที่แบบตลกดีครับผมแต่ว่า
ได้ไปนั่งดูบ้างเป็นยังไงพี่เจฟมันได้ inspire หรืออะไรบ้างไหมคะ
ผม inspire มากเพราะว่าผมไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมานานมากแล้ว
โอ้
<laughs> ใช่แล้วก็การได้มาดูเพื่อน perform แล้วก็เพื่อน perform ดีมาก
อืม
แล้วอิงร้องแบบดีมากทุกเพลงผมแบบประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อยากไปซื้อตามบ้างก็รู้สึกว่าแบบร้องดีแล้วก็
เออ
perform ดีแล้วก็ inspire เรามากทำให้เราอยากทำโชว์ที่มันแบบเจ๋งๆออกมาอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในฐานะนักร้องมันอิ่มเอมแค่ไหนเวลาเป็นคนดูอะ
อิ่มเอมมากแล้วก็ joy สุดเหมือนกันใช่
อืม
แล้วก็ ผมว่าสิ่งที่มันเติมเต็มเราคือมันการได้เราได้ดูโชว์คนอื่นบ้างว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม
อ่าฮะ
ในโชว์คิดอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้เห็นแบบการ collab ของแต่ละคนอย่างพีพีกินอย่างเงี้ยพี่
อืม
Tattoo Colour อย่างเงี้ยหรือว่า B5
อ่า
กับอิงอย่างเงี้ยโอ้โหมันแบบฟินหูมาก
คุณได้เห็นความแซ่บของคุณอิงบนเวทีไหม
อืม อ่า
ผมมาไป request เขาก่อนที่เขาจะขึ้นไปโชว์ว่าผมอยากเห็นเขาเต้น
เอ
อ่า
เขาก็เต้นไม่หยุดเลยทีนี้
อ
เออ
Dancing Queen สุดๆ
อ่ะ
และ
เออ
เราก็ดูกับเพื่อนเราใช่ไหมเพื่อนนนท์
ซีนที่เขาแล้ว
เพื่อนนนท์ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็นั่งกันดูกันอยู่สองคนแล้วก็แบบก็
commentator ไหม
เมามากกว่าเมามากกว่าเฮ้ย
เมาเมาใช่ไหมส่วนใหญ่ไปทางลบหรือทางบวก
ส่วนมากสเปซสปะมากเลยครับผมส่วนมากก็ด่ากันเองด้วยบางที
เออ เราไปรอบไหนไปรอบวันที่เขาเปิดตัวแฟนเปล่า
ไปรอบนั้นแหละครับ
ว้า
ซึ่งเรานั่งอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นรีบกลับไปก่อนตอนนี้กลับไปก่อน
เราอยู่ในห้องใช่ไหม
เอา
อ๋อ
ใช่เพราะว่าผมมีงานตอนเช้าแต่ว่าเราดูอยู่จนแบบแข
อ๋อ
เกือบจด
กรับเชิญคนสุดท้ายใช่เราก็อยู่
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้อยู่ในซีนที่เขาเปิดตัวไม่ได้เห็นที่เขาพูดถึงแฟนเขา
ใช่ แต่ก็จริงๆก็แบบว่าแบบยินดีอ่ะอิงด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
มีแซวไหมมีแซวเพื่อน
มีความเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มีแซวเพื่อนไหมคะว่าเออเล่นใหญ่เหมือนกันนะเปิดตัวในคอนเสิร์ตเลยอย่างเงี้ย
ตั้งแต่นั้นยังไม่ได้คุยกับอิงเลยสงสัยอิงบล็อกไปแล้วก็รีบกลับ
บอก
ไม่ก็ถามจริงๆเจฟรู้มาก่อนหน้านี้ป่ะว่าคือคนนี้
ไม่รู้จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่อง personal อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วใช่
อ่า
อ่า
ใช่
แสดงว่าก็ไม่หนักใจกับการ
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนคนอื่นเหมือนกันแหละ
ใช่ผมก็ติดตามจากที่พี่ๆไปสัมภาษณ์นี่แหละ
เออ
ผมก็จะดูต่อเอาพิงชีวิตเป็นยังไงอยู่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ
แล้วพี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องนนท์เห็นล่าสุดก็มีคลิปเถียงกันเรื่องอายุอยู่นั่นน่ะ
อืม
เออ
สรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้องหรือว่ายังไงอยากให้
ขิงกันอยู่นั่นล่ะ
คืออย่างนี้ ผมบอกง่ายว่าในกลุ่มผมเนี่ยนะ ทอยอายุน้อยสุด
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นนนท์ไม่ใช่อายุน้อยสุด
อ่
อ๋อ
ใช่
า
แล้วคนที่แก่สุดก็ไม่ใช่ผมอีก
ใครอ่ะ
เอา
มันมี
คืออิงค์วรันธร
เออ
อ๋อ
ใช่แต่เราอย่าเถียงเรื่องอายุกันเลยเพราะว่าห่างกันเป็นหลักแบบเดือนอ่ะ
หลักเดือน
เอออู้
ใช่
คือคนเกิดพศเดียวกัน
คุณนนท์เขาก็เอาเปรียบผมได้แค่ตรงนี้แหละ
ขิงตลอดนะ
เออ
ตรงอื่นก็ไม่ได้แล้ว
จริงๆนนท์ต้องเรียกเราพี่ถูกไหม
เออ
ใช่แต่คนเนี้ยเขาลามปามไง
แล้วมันมี
อ่า
คนเนี้ยอันนี้เขาก็เป็น
อันนั้นมันเพลงโบกี้
อ๋อ
โปรโมทเออาโปรโมท
จริงๆมันมี moment เคยเรียกมาพี่เจฟ
ไม่มีนะแล้วถ้าเรียกก็คงจะรู้สึกจักกะเดี้ยเหมือนกันนิดนึง
อืม
ถ้าต้องมีแผนแล้วล่ะถ้าเขาเรียกเธอว่าพี่เขาต้องมีแผนจะทำอะไรเธอแล้วล่ะ
เออ
เออใช่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
และในทางของเจฟ
เรียกเจฟเหมือนเดิมดีกว่า
มีการเรียกน้องนนท์มาดูน่ารักน่ารักดูแบบ
ผมไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขนลุกอ่ะ
อีเดีย
หรือว่าหน้าไม่น่า
ฉันให้เขาเรียกน้องฉันไม่จะจิ้นกัน
<laughs> มันเรียกจนชินแล้วอ่ะ
เออเออ
ปกติเรียกนนท์ว่าอะไร
น้องนนท์พี่เจฟตลกเฮ้ย
เออ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้หรอแฮชแท็กน้องนนท์พี่เจฟ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปถึงตรงนั้นเลย อย่าให้มันเป็นที่ที่เดิมดีกว่า
เออ
เออ
จะได้ไม่ขนลุก
โอเคขอบคุณค่ะพี่เจฟ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอินเสิร์ต
พี่เจฟ
จ้า